สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Hug Gus ช่อง recap นางงาม ที่ไม่สนหลีสนขาดใดๆบนโลกใบนี้คุณผู้ชมนะฮะ และแน่นอนคลิปนี้เราจะมาเคาะ Top 5 Finalist นะฮะในใจเราสำหรับการประกวด Miss Universe 2021 นะครับ ต้องรีบมาเคาะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบตัดสินกันแล้วนะฮะ7โมงเช้าทุกคน อย่าลืมตื่นมาเชียร์แอนแอนชิลีสกอตแคมเมสตัวแทนของประเทศไทยในปีนี้กันด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะบอกว่าถึงแม้ว่า เราจะนอยนะฮะเราจะรู้สึกแบบไม่ค่อยประทับกับผลงานของแอนชิลีในรอบ prelim อะไรเงี้ย แต่ถ้าพูดถึงจากใจในใจลึกๆอะ เขาก็คือตัวแทนประเทศไทยยังไง แล้วก็เอาใจช่วย เอาใจเชียร์อยู่ดีคุณผู้ชมนะฮะพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะครับ นะแต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยนะฮะในคลิปนี้นอกจากเราจะมาเคาะ top 5 แล้วเนี่ย top 10 ไปเลยอ่ะไม่ใช่ top 5 top 10 ไปเลยนะฮะเราก็จะพามาดูโพลนะทั่วโลกกันว่าตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาให้ใครมง Miss Universe ในปีนี้กันบ้างนะฮะมาดูกันนะครับใดๆแล้วเนี่ยใครเข้ามานะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะอ่ะเราไปเริ่มต้นกันเลยนะฮะที่โพลแรกนะครับโพลแรกจาก International Poll นะครับให้เป็นอินเดียมงนะอินเดียตามด้วย USA Thailand ปวยโตริโกแล้วก็บราซิลนะฮะโพลนี้จะบอกว่าถ้าได้ตามนี้ก็คือเรื่องราวดีๆเวอร์เพราะว่ามี Thailand ติด top 5 ถูกต้องไหมฮะ top 10 เนี่ยมีเป็นปารากวัยฝรั่งเศสโคลอมเบีย เบลเยียม แล้วก็มีเป็น South Africa คุณผู้ชม South Africa นะครับ แต่ใดๆนะ ถ้าสมมติว่าแอนชิลีเข้า top 5 ได้ตามเนี้ย สิ่งที่แอนชิลีควรระวังคืออินเดียกับ USA จริงๆ คุณผู้ชมเพราะว่าสิ่งที่แอนชิลีแพ้ 2 คนนี้ก็คืออะไรรู้ปะ performance บนเวทีนะครับ แล้วก็ USA น่ากลัวที่ว่า speech เลิศ speech ดีตอบคำถามดี นะฮะ มารอดูกันว่าถ้าเป็นไปตามนี้แอนชิลีจะเอา 2 คนนี้ลงหรือเปล่า นะครับ ไปต่อกันด้วยโพลที่2นะฮะโพลนี้ให้เป็น โคลอมเบียมงนะฮะตามด้วยปัวโตริโก ฟิลิปปินส์แรงมาก ฟิลิปปินส์มาจากไหนแม่ แรงมากนะฝรั่งเศสแล้วก็เป็นเวเนซุเอลาคุณผู้ชมเวเนซุเอลา เวเนซุเอลาเก็บตัวก็เรื่อยๆเนาะกิบๆนะทำไมให้ถึง top 5 เลยงงนะฮะ Top 10 นี่เป็นอินเดีย ปารากวัย USA บราซิล แล้วก็ปานามา โอ้ ปานามามาจากไหน ปานามามาจากไหน นะฮะ แต่ถ้าโพลนี้โคลอมเบียมงก็ไม่ติด เพราะชอบมากนะฮะ แล้วมง 3 อาจจะมา เพราะว่านางก็เป็นได้นะ โคลอมเบียคนนี้นะ โพลนี้ก็คือไม่มีไทยแลนด์นะ ไม่มีไทยแลนด์นะครับ มาต่อกันที่โพลที่ 3 นะฮะ โพลที่ 3 ให้เป็น อินเดียมง อินเดียก็ต้องมาแล้วปะปวยโตริโก โคลอมเบีย USA นะฮะ ฝรั่งเศสนะ เวเนซุเอลา ปารากวัย เบลเยียม ฟิลิปปินส์ เวียดนามนะฮะ ส่วนโพลนี้มีไทยแลนด์นะ อยู่ที่ลำดับที่ 16 นะครับ ติดกับเจ้าภาพนะ เจ้าภาพอยู่ในลำดับที่ 15 นะครับ แต่ใดๆเนี่ย ก็จะบอกว่าเห็น เวียดนามเข้า top 10 เนี่ย จะเข้าจริงหรอ อะไรเงี้ยคุณผู้ชม คือเราย้อนกลับไปดูรอบ prelim อะคือ copy look ของ เอกชัยแห่งเวเนซุเอลามาเลยรอบชุดราตรีคือแบบอึ้งมากไม่คิดว่า 90% อ่ะคือมันดูเหมือนอะ ทั้งแบบทรงผมการสะบัดผม การปัดผมการเดินชุดเชิ้ตคือนึกถึงเอกชัยเวเน แล้วว่าเวียดนามอ่ะหลังๆก็คือสายแข็ง ของ Miss Universe เลยนะ ไม่น่าจะมาลุคแบบเนี้ย มาลุคแบบนี้คือทั่วโลกเห็นเลยว่ามันก๊อปปี้อ่ะเนาะเวียดนามนะฮะ มาต่อกันที่โพลต่อไปนะฮะ โพลนี้ให้เป็นอินเดียมงอีกแล้ว อินเดียมาแรงนะ อินเดีย โคลอมเบีย ปวยโตริโกนะครับ ฟิลิปปินส์ ปารากวัยนะฮะ ปารากวัยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งที่แบบ มาต้องมานะ เพราะว่าการเก็บตัวทุกอย่างคือแบบดู perfect นะฮะ ดู perfect เลย จนแบบบางทีก็ดูแพงจนเกินไปอ่ะนะฮะ ที่ 6 เป็น USA ฝรั่งเศส เบลเยียม สเปน เซาท์แอฟริกา ไทยแลนด์ไม่มีจ้ะ ไทยแลนด์ไม่มีอีกแล้วโบนี้งง นะ แต่ถ้าอินเดียมงตามนี้ก็คือเห็นด้วยเหมือนกันนะครับ โพลนี้ให้เป็น USA มงนะฮะ USA ปวยโตริโก อินเดีย โคลอมเบีย นะฮะ แล้วก็เป็นฝรั่งเศสนะฮะ ที่ 6 เป็นปารากวัย สเปน เวียดนาม เบลเยียม แล้วก็เป็นคอสตาริกานะครับ แต่ใดๆจะบอกว่า top five อะ เอาฝรั่งเศสเข้าแบบเนี้ย เอาตามตรงเรา จะดีหรออะไรเงี้ย เพื่อนคนอื่นจะไม่เคืองหรอ จะเห็นด้วยหรือเปล่า เพราะว่าต้องบอกว่าฝรั่งเศสก็คือ โควิดโคจายทำให้ไม่ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีคะแนนช่วงเก็บตัวหรือเปล่าทำไมถึงเข้า top five จะเป็นไปได้ไหมอะนะฮะ แต่ชอบนะ ชอบให้ USA มง ชอบนะฮะ แต่ไม่เห็นด้วยที่เป็นฝรั่งเศสนะครับ อ่ะ อู้โพลนี้ก็ให้อินเดียมงเหมือนกันนะ เป็นอินเดีย the winner นะฮะ ตามด้วย first runner up เป็นปวยโตริโกฝรั่งเศสมาอีกแล้วแม่โคลอมเบีย แล้วก็เป็นปารากวัยนะฮะปารากวัย นะครับ ส่วน top 10 จะมีเป็นนามิเบีย นามิเบียก็มานะจ๊ะ เบลเยียม USA สเปน เวียดนามนะครับ มาดูกันที่โพลนี้ดีกว่านะโพลนี้จาก The Philippines นะฮะจาก Miss Sociology นะฮะโพลนี้ก็เป็นโพล final นะครับ คนที่นางให้มงก็คือ อินเดีย นะฮะอินเดีย USA First Runner Up ตามด้วยปวยโตริโกนะฮะโคลอมเบีย แล้วก็จับประเทศตัวเองฟิลิปปินส์อยู่ในลำดับที่ 5 นะครับ นะที่ 6 เป็นเบลเยียม ปารากวัย สเปน ฝรั่งเศส แล้วก็เป็นโดมินิกันรีพับลิกนะฮะ ส่วนไทยแลนด์จับไปให้อยู่ในลำดับที่ 20 นะฮะ Miss Soso Top 5 ได้ จับเบลเยียมเข้าไปแทนฟิลิปปินส์จะได้เลยเนี่ย จริงๆ ถ้าจับเบลเยียมเข้าไปแทนฟิลิปปินส์จะได้เลยนะฮะเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเอาตามตรงคือ ปีนี้เป็นปีที่แบบ ฟิลิปปินส์ดูไม่ค่อยหวือหวาคุณผู้ชม มันดูแบบดูไม่ค่อยหวือหวาแบบเรื่อยๆอะไรเงี้ยถามว่านางสวยไหมนางสวยเราชอบนางนะคือนางดูเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องบอกว่าพอเข้ากองไปแล้วเนี่ยรู้สึกเลยๆอะ รู้สึกเลยๆนะฮะ อ่ะ ต่อกันที่โพนี้นะฮะโพนี้สวยมากคุณผู้ชมให้เป็นโคลอมเบียมงนะฮะโคลอมเบียตามด้วยอินเดียฟิลิปปินส์ที่3นะปวยโตริโกแล้วก็มีเป็นฝรั่งเศสอีกแล้วนะฮะฝรั่งเศสต้องบอกว่า เอาจริงๆก็คือ top form นะถึงแม้นางจะติดโควิดแต่ว่านางก็ top form นะรอบ prelim คือแบบปาดทุกนางหล่อนจะเก็บตัวมาจากไหนก็ช่างพอรอบ prelim เนี่ย ผีกะเลียหน้านางจริงๆคือปาดทุกนางแบบ ทั่วโลกให้นางเข้า top 5 เลยอะ เอาตามตรง นี่ก็ไม่อยากจะคิดว่าถ้าสมมติว่า นางอยู่เก็บตัวกับเพื่อนๆอะหลายโพลอาจจะเอานางมงก็เป็นไปได้นะก็เป็นไปได้ นะครับ ต่อกันที่โพลนี้ให้เป็นโคลอมเบียปวยโตริโกฟิลิปปินส์อินเดียฝรั่งเศสฝรั่งเศสก็มาอีกนะฮะ ตามด้วยปารากวัย USA สเปน แล้วก็เป็นเบลเยียมนะเป็นเบลเยียม นะครับ ชิลี นะ ส่วนไทยแลนด์ให้เป็นลำดับที่ 16 นะครับก็ยังดี นะฮะ ต่อกันที่โพลนี้นะฮะโพลนี้ให้เป็นปวยโตริโกมงเพิ่งจะเห็นโพลแรกที่ให้ปวยโตริโกมงนะฮะหลังจากที่เห็นแบบว่าให้ top five top five ตลอดแต่ว่าไม่เห็นปวยโตริโกมงสักทีโพลนี้เป็นโพลแรกที่เห็นปวยโตริโกมงนะครับตามด้วยอินเดีย USA นะฮะ โคลอมเบีย แล้วก็เป็นปารากวัย นะครับ โอ้โพลนี้เลิศนะให้ไทยแลนด์ติด top 10 นะจ๊ะนะไทยแลนด์ติด top 10 นะตามด้วยฝรั่งเศส บราซิล เบลเยียม เซาท์แอฟริกา นะครับ เรื่องราวดีๆเวอร์นะฮะเรื่องราวดีๆเวอร์ มาที่โพลต่อไปคุณผู้ชมโอ้อันนี้แรงมากบอกเลยว่าแรงมาก จากฝรั่งเศสมง oh my gosh กล้าจับฝรั่งเศสมงมากทั้งที่แบบ ไม่ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนอะไรเงี้ย ฝรั่งเศส อินเดียนะปารากวัย สเปน USA นะโคลอมเบีย ปวยโตริโก เบลเยียม ฟิลิปปินส์ เวียดนามเนี่ยไร้เงาไทยแลนด์ ในโพลนี้นะครับ ดีนะ นะดีนะนะครับ แต่ถ้าเป็นอินเดียมง ก็จะไม่ค้านสายตาโพลเนี่ยเอาจริงๆนะครับ อ่ะมาต่อกันอีกโพลหนึ่งนะครับโพลนี้ให้เป็น อินเดียมงนะฮะอินเดียตามด้วยปารากวัย oh my god ให้ปารากวัยจับมือ2คนสุดท้ายนะตามด้วยปวยโตริโกฝรั่งเศสอีกแล้วโคลอมเบีย USA เซาท์แอฟริกา บราซิลเบลเยียม Japan Japan เริ่มมาแล้วนะฮะ นามิเบีย ฟิลิปปินส์เวเนซุเอลา เวียดนาม เม็กซิโกไทยแลนด์ โพลต่อไปนะครับจาก Pageant Garden นะครับ ให้เป็นอินเดียมงนะ ตามด้วยปารากวัยปวยโตริโก สเปนโห แรงมากสเปนสเปนโผล่มาแล้ว1เข้า top five เลยนะตามด้วยโคลอมเบียนะครับ USA อยู่ในระดับที่6 เวเนซุเอลา เบลเยียม ชิลี แล้วก็เป็นคอสตาริกานะฮะโพลนี้ไม่มีไทยแลนด์นะครับ สเปนมาจากไหนก่อน สเปนมาจากไหนก่อนนะครับ และโพลสุดท้ายและท้ายสุดนะโพลนี้จาก GB นะฮะ Global Beauty Official นะครับ ให้เป็นเบลเยียมนะฮะ ไม่ใช่สิให้เป็นฝรั่งเศส oh my god ให้เป็นฝรั่งเศส อินเดียนะนามิเบีย โคลอมเบีย เบลเยียม ปัวโตริโก เซาท์แอฟริกา สเปน USA เวียดนาม ไร้เงาไทยแลนด์ ไร้เงาไทยแลนด์ นะฮะ เอาตามตรงปะ top five อะจากที่เห็นหลายโพลอะ ไม่พ้นอินเดีย USA โคลอมเบีย ปัวโตริโก ฝรั่งเศส ไม่พ้น5คนนี้ นะฮะ ซึ่งเอาตามตรงคือทั่วโลกก็คือสายตาเดียวกันหมดสายตาเดียวกันหมดนะฮะก็ต้องมาลุ้นว่าพอลล่า จะเห็นด้วยกับคนทั่วโลกหรือเปล่านะฮะหรือพอลล่าจะ หักปากกาเซียนจะพลิกโผหรือไม่พรุ่งนี้รอดูกันนะฮะได้ต่อไปเราไปดู top 10 ของเราว่ามีใครกันบ้างนะไปดูกัน สำหรับโพลนะฮะ Top 10 by Hug Gus Channel นะฮะ by Hug Gus Channel ต้องบอกว่าเป็นโพลตามความชอบของเรานะฮะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่ตรงกับใจใครก็ต้องขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับ Top 10 นะฮะขอเริ่มต้นกันที่ ปวยโตริโกนะฮะเราขอยกให้ปวยโตริโกเป็น Top 10 คุณผู้ชม นะฮะ ไม่รู้สิ sense มันบอกว่า ปวยโตริโกจะไปไม่ถึง 5 จะจอด แค่ top 10 นะฮะ sense มันบอกเนี่ย คือจะบอกว่านางดู perfect มากนะ การเดินนะครับรอบ prelim ต่างๆใดๆเนี่ย ไร้ที่ตินะครับ แต่ก็จะบอกว่ามันก็มีบางสิ่งที่เราเห็นในตัวนางอะว่านางไปไม่ถึง top 5 อะซึ่งเราก็ไม่มีเหตุผลนะบอกตามตรงว่าไม่มีเหตุผลนะฮะ เพียงแต่ว่า sense มันบอกว่าไปไม่ถึง top 5 แน่นอนนะคุณผู้ชม แต่ส่วนตัวชอบนะยังไง top 10 ก็ต้องมีปวยโตริโกนะครับ ไปต่อกันที่อีกคนหนึ่งนะฮะใน top 10 ในใจเรานะครับ ให้เป็น ฝรั่งเศสนะฮะให้เป็นฟรานซ์นะครับตอนแรกจะให้เป็น top 16 ด้วยซ้ำอ่ะคุณผู้ชมแต่ดูจากหลายโพลทั่วโลกแล้วเนี่ยเขาก็เห็นพ้องต้องกันว่ายังไงก็ต้องมีฝรั่งเศสอยู่แล้วอะไรเงี้ยใน top 5 แต่เราอ่ะจับมาเป็นแค่ top 10 คุณผู้ชมเพราะเราคิดว่า ถ้านางเข้าไปถึง top 5 อย่างที่บอกไปคือมันก็ไม่ fair game กับเพื่อนๆที่ เก็บตัว มาก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมฮะโอเคแหละการที่คุณเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน แต่คะแนนช่วงเก็บตัวมันก็ต้องมีมาคุณผู้ชมถูกต้องไหมฮะถึงแม้ว่าวัน prelim เนี่ยคุณจะ top form ขนาดไหนเนี่ย ก่อนหน้าเนี้ย ก็ต้องรู้ว่าจิตวิสัยมันเป็นยังไงซึ่งคะแนนตรงนี้ฝรั่งเศสไม่มีคุณผู้ชมนะแต่ต้องยอมรับว่านางสวยจริงนางจึ้งจริงวัน prelim คือยอมจริงๆนะฮะ แต่ให้อยู่ที่เป็น top 10 ก่อนเนาะนะครับ มาต่อกันที่ บราซิล คุณผู้ชมเราให้บราซิลเป็น top 10 นะฮะหลายคนอาจจะบอกว่า บราซิลอ่ะ วัน prelim อ่ะทำไม่ดีเลยคือแบบ ดูผิดคาดมากบราซิลดูไม่เลิศ บราซิลแบบเดินก็ไม่ดีง่วงก็ง่วงเหนื่อยก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ first impression อ่ะ คุณผู้ชม มันพึงตั้งแต่วันเข้ากองวันแรก ย้อนไปดู Miss Universe ปีที่แล้วอย่างเมษาคือวันแรกเข้ากองคือสะพรึงคือจึ้งใจมากเนี่ย วัน prelim ก็ไม่ได้ top form นะก็เฉยๆแต่ยังมงได้อะ คืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้เข้าใจ feel ป่ะซึ่งเราชอบบราซิลคือนางดู perfect ดูสวยมาก นะครับ จึงจับให้นาง เข้า top 10 จริงๆก็อยากให้เข้า top 5 อะถ้านางทำ prelim ดีอะนะฮะแต่ว่าเห็น prelim นางแบบ ไม่ค่อยดีก็เลยอ่ะ top 10 ก่อนแล้วกันนะฮะแต่รู้สึกประทับใจรู้สึกชอบตั้งแต่เข้ากองมานะเสื้อผ้าหน้าผมไม่เคยพร่อง ตั้งแต่เส้นผม จรดปลายเท้านะครับ มาต่อกันที่อีกคนหนึ่งนะที่ให้เป็น top 10 นะฮะก็คือ ปารากวัย นะฮะเราขอยกให้ปารากวัย อยู่ที่ top 10 คุณผู้ชมอยู่ที่ top 10 เพราะว่า มันก็มีบางอย่าง sense บางอย่างว่า ปารากวัยอาจจะไปไม่ถึงมง เอาจริงๆอ่ะเราคิดว่านางอาจจะได้รางวัล เรียมอวอร์ดด้วยซ้ำเรียมอวอร์ดด้วยซ้ำ เพราะมันจะมีปีนึงอ่ะมันจะมีคนแบบสวยมากๆถึงมากที่สุดแบบมันดู perfect จนเกินไปอ่ะ ตกรอบแรก นะฮะ อย่างปีที่แล้วนาตาชา เนี่ยปีเนี้ยคือปารากวัยคือแบบ feel นั้นเลยอ่ะคือแบบไร้ที่ติเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งหน้าความสวยทุกอย่าง มันดีไปหมดอ่ะ จนคิดว่าเรียมอวอร์ดปีนี้จะเป็นเธอหรือเปล่าวะคือมัน ดูสวยเวอร์กว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะ feel มา เนี่ยเราชุดล่าสุดเนี่ยสีแดงในดายโอ้แม่เจ้า ก็คือฟาดยันวันสุดท้ายปารากวัยนะฮะ จริงๆเผ็ดได้เผ็ดฆ่าได้ฆ่านะปารากวัยนะครับ มาต่อกันที่คนสุดท้ายที่ให้เป็น top 10 นะฮะ ขอดื่มน้ำนิดนึง นะฮะคอแห้งมาก <coughs> คนสุดท้าย ที่ให้เป็น top 10 ก็คือ ไทยแลนด์นะให้แอนชิลีเป็น top 10 ในปีนี้คุณผู้ชมนะ ใจเราอะ ยังไงก็เชียร์ไทยแลนด์อย่างที่บอกไป คุณผู้ชม แต่ด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกไปคือ เขาจะเอา ยังไงก็เอา เขาจะเอา ยังไงก็เอา แล้วตั้งแต่ยุค IMG มา Thailand ก็ไม่เคยตุบรอบแรกนะฮะหรือไม่เคยอยู่ที่ top 20 top 16 ไม่มีส่วนใหญ่ต่ำๆก็คือ top 10 ซึ่งมาตรฐานของ Thailand มันอยู่ที่ประมาณเนี้ยนะฮะ ยังไงพอลล่าก็ต้องให้ Thailand top 10 อ่ะอันนี้เดาใจพอเลยนะ ฮะเดาใจพอแบบดันแบบสุดๆเลยอะไรเงี้ย ยังไงก็ต้องมี Thailand แน่นอนคุณผู้ชม นะ เหนือไปกว่านั้นคืออะไรรู้ปะ เราว่า นางไม่กล้าปัดไทยตกรอบแรกอ่ะคุณผู้ชม ก็คือมีข่าวลือว่าไทยแลนด์ จะเป็นเจ้าภาพให้อ่ะแล้วถ้าป้าพรหักหน้าไทยแลนด์ให้ตุบรอบแรกแบบเนี้ย นะฮะ เจ้าภาพไม่ได้แน่นอนนะจ๊ะเจ้าภาพไม่ได้แน่นอน <laughs> นะเอาตามตรงนะฮะ ถ้าแอนชิลีจะเข้า top 10 ก็ไม่น่าเกลียดเพราะว่าเก็บตัวนางก็คือมาเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้ไปต่อกันที่ top 5 นะฮะ top 5 รองอันดับที่ 4 นะครับ ให้เป็น เบลเยียมนะให้เป็นเบลเยียมนะครับเบลเยียมเนี่ยปีนี้คือส่งมาฉีกลุคมากคุณผู้ชมนะส่งเป็นสาวผิวสีแบบสีเข้มใดๆอะไรเงี้ย แล้วก็จะบอกว่านางก็ top form ขึ้นเรื่อยๆนะจากตอนแรกไม่ได้เก่งอะไรเงี้ยก็พอเห็นรูปภาพของนางอยู่บ้างในการเก็บตัวซึ่งก็ดูดีนะแต่ว่าก็ยังไม่คิดว่าจะเป็นตัวเต็งได้ขนาดนั้นนะจนกระทั่งวัน prelim โอแม่เจ้าคือกราฟมันพุ่งอ่ะเข้าใจว่ากราฟมันพุ่งปะและแน่นอนว่า ก็ต้องให้โควต้ายุโรปบ้างปะพอล่า นะส่วนใหญ่โควต้ายุโรปจะไปอยู่ที่ฝรั่งเศสถูกต้องไหมนะแต่ว่าปีนี้เราขอยกให้เบลเยียมเถอะให้เบลเยียมเถอะคือดีจริงๆนะครับ มาต่อกันที่รองอันดับที่3นะครับรองอันดับที่3ยกให้เป็น South Africa คุณผู้ชมให้เป็น South Africa นะ ปีนี้อย่าลืมนะว่า ป้าพร นางชอบ South Africa สไตล์เนี้ยนะฮะผิวเข้มผิวสีประมาณเนี้ยแล้ว South Africa คนนี้คือดู joy มากถึงแม้ว่าการเก็บตัวนางจะดูแบบเรื่อยๆเรียงๆนะฮะ แต่ถ้าดันเข้า top 5 ก็ไม่น่าเกลียดเพราะว่าปีนี้ South Africa ส่งคนชนะมาประกวด Miss Universe เลยนะปีนี้ South Africa จัดประกวดเนี่ยส่งแค่คนเดียวนะส่งแค่คนเดียวปกตินางจะส่งรอง1รอง2ไปประกวด Miss World ไปประกวด Miss Super อะไรเงี้ยแต่ปีนี้ไม่เอาแค่คนชนะคนเดียวไป Universe แล้วป้าพรจะกล้าหักหน้าหรอถามจริงเขาให้ความสำคัญกับ Universe ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วปีที่แล้วเนี่ยก็ปัดนาตาชาตุ๊บรอบแรกไปแล้ว นะฮะ แต่นาตาชาก็พอเข้าใจได้นะว่าส่งรองมาประกวดนะส่งรองมาประกวดทั้งที่ Universe เนี่ยก็ให้มงเซาท์แอฟริกามาหลายๆปีติด นะครับแต่ เวทีมิสแอฟริกาก็ยังส่งรองมาประกวดอยู่ปีที่แล้วก็เข้าใจได้นะเลยปัดนางตุ๊บเนี่ยแต่ว่าปีนี้ ส่งคนชนะมา แล้วปีที่แล้วอ่ะปัดนาตาชาตุ๊บรอบแรกไปเลยอ่ะปีนี้ก็ต้องมี เซาท์แอฟริกาเข้าแล้วคิดว่าก็ต้องดันเข้าถึง top 5 แน่นอนคุณผู้ชมจริงๆ sense มันบอกนะครับ มาต่อกันที่รองอันดับที่2นะครับ เราขอยกให้เป็น โคลอมเบีย นะฮะขอยกให้เป็นโคลอมเบียเป็นรองอันดับที่2นะครับโคลอมเบีย ชอบมากส่วนตัวเนี่ยชอบส่วนตัวมาก การพูดนะฮะการวางมาดนะฮะบุคลิกภาพมันคือ Universe นะครับมันคือ Universe นะฮะ มันต้องมีคนเป๊ะมากๆคนหนึ่งอะเข้าไปถึง top 5 จริงๆแล้วนางอะ feel แบบเอ๋เลยนะเอ๋แบบ Miss Universe โคลอมเบีย 2015 feel ประมาณนั้น feel แบบเอ๋ผสมกับหมอกรีนเนี่ย อยู่ในร่าง Miss โคลอมเบียคนเนี้ย ส่วนตัวให้นะครับไปต่อกันที่รองอันดับที่1นะฮะ รองอันดับที่1เราให้เป็น อินเดียคุณผู้ชมให้อินเดียเป็นรองอันดับที่1อินเดียจะบอกว่าตั้งแต่เขากองมาวันแรกจนถึง prelim กราฟของนางจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้นะฮะซึ่ง ถ้าจะจับมือ ก็ไม่แปลกนะฮะ วันเข้ากองสะพรึงมากเล่นหูเล่นตาเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะไปหมดเข้ากองวันแรกนะฮะเสื้อผ้าหน้าผมเป็นยังไง ใน lookbook ก็เป็นอย่างนั้นซึ่งมันดูไม่หลอกดาวคุณผู้ชมก็จะ feel เพราะว่ามันดูไม่หลอกดาวนะฮะแล้วอินเดียก็คือดูกระหายมงมาก คือฉันไม่ได้มาหาเพื่อนอะฉันมาเอามงอะ feel ประมาณนั้น นะพี่คาดมากแต่พอมาเก็บตัวมาเรื่อยๆก็เริ่มแผ่วนะแต่มา top form ตอนรอบ prelim แล้วทำดีโคตรโคตรแบบดีบอกเลยว่าดี นะฮะ คนที่จะจับมือ2คนสุดท้าย ในการครบรอบ70ปี Miss Universe ควรที่จะเป็นคนที่ strong แล้วก็ไร้ข้อกังขาของคนทั่วโลกคุณผู้ชม จริงๆนะฮะ แล้วปีนี้อะไรกรรมการจากอินเดียก็มาแล้วหนึ่งนะฮะ ปีที่แล้วนะ top 5 ถูกต้องไหม ปีนี้จับมือ2คนไปเลยสิคะเพื่อความปังปุริเยนะฮะ มาทีนี้คนมงนะฮะท้ายสุดและสุดท้ายคนที่เราให้มงในการประกวด Miss Universe 2021 ครบรอบ 70 ปี Miss Universe ได้แก่ นะครับ USA ประเทศลิขสิทธิ์ Miss Universe นะฮะ ก็เอามงกลับบ้านไปเลยสิคะ ก็เอามงกลับบ้านไปเลยครบรอบ70 ปีเนี่ย เอามงกลับบ้านไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมว่าปีนี้นะฮะเป็นปีแรกที่นางมาจากการประกวด Miss USA ที่แยกกับ Miss Universe คือปกติแล้วเนี่ย Universe USA Miss Teen USA เนี่ยจะอยู่ด้วยกันนะครับแต่ปีนี้เพิ่งเป็นปีแรกที่ Universe แยกออกมาแล้ว Miss USA กับ Miss Teen USA เนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับ อาจจะเป็นการ เฉลิมฉลองนะที่แบบว่าเป็นปีแรกที่แบบแยกกันอยู่ก็ได้อะไรเงี้ยแล้วผลงานการประกวดของเวที Miss USA ปีแรกที่เจ้าใหม่จัดเนี่ยก็จัดออกมาดีคุณผู้ชม นะฮะนอกเหนือไปกว่านั้นคือตัวนางงามที่ส่งมา perfect perfect นะฮะพอลล่าชอบนางงามแปลก นี่ไงผมหยิกนะฮะผมหยิกมาเลย นะฮะแล้วก็จะบอกว่าเป็น USA ที่ performance ดี นะฮะอะไรที่ติดแล้วก็การตอบคำถามตอนที่ดูประกวด Miss USA ทัศนคติดีเนี่ย speech ดีนะครับ เรียกได้ว่าปีนี้การที่จะให้มงใครอ่ะในการครบรอบ 70 ปีอ่ะมันจะต้องมีนัยยะอะไรสำคัญอ่ะคุณผู้ชมแล้วเราเชื่อว่า USA จะเอามงกลับบ้าน นะฮะUniverse มาจาก USA Miss USA ก็ต้องเอามงกลับ USA อ่ะคุณผู้ชมในฐานะ Miss Universe เราเชื่อมั่นว่าอย่างนั้นแล้วนางก็เป็นนางงามพร้อมใช้ที่แท้จริงนะมีที่ไหนอ่ะเพิ่งได้มงไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งอ่ะบินมาประกวด Miss Universe แล้วอ่ะนะฮะแล้วทำได้ดีอ่ะ ไม่ drop ไม่หายไม่ตายให้ใครอ่ะ ทำได้ไงอ่ะ perfect เนาะนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของเราเนี่ยความชอบของเราสำหรับโพล top 10 top 5 ตามนี้นะฮะ อาจจะไม่ถูกจริตใครอาจจะไม่ตรงกับใจใครก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นเพียงแค่ความคาดเดาโพลก็คือโพลนะฮะเหนือไปกว่านั้นคือก็อย่าลืมให้กำลังใจตัวแทนไทยของเรานะฮะแอนชิลีกันด้วยนะครับแล้วก็มารอดูกันว่า พรุ่งนี้ แอนชิลีจะไปถึงรอบไหนนะฮะจะหยุดแค่ top 10 อย่างที่เราเดาหรืออาจจะได้ไปไกลกว่านั้นหรือเปล่านะฮะ มารอดูกันในวันพรุ่งนี้นะฮะ 7 โมงเช้าช่อง PPTV นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะไว้เพียงแต่เท่านี้นะฮะเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะฮะเดี๋ยวมันจะดูน่าเบื่อเนาะใครชอบนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันนะฮะ หลังจบการประกวด Miss Universe ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ